ก็สวัสดีทุกคนเนาะมันนี่ฮาสิพามาถอนเงินเนาะทุกคนเนาะจากแอปนี้เนาะพรีมิตนี่เนาะพรีมิตบบเพเมดเนาะทุกคนเนาะนี่เนาะแอปนะี้เนาะทุกคนเนาะอ่าพูดที่ว่าเฮาอ่าสัมผณ์างานหรือว่าเห็นงานเนะาะตอบคำถามเนาะกะได้เงินแล้วเนาะเฮากะสิมาถอนเนาะเขา เขาบัญชีนี่นะทุกคนเนาะบิตคอยนี่เนาะทุกคนเะนานะบิตคอยเนาะอ่าเนาะเฮาจิมาทอนเขาตัวน,นี้บิตคอยนี่เนาะอ่าก่อนหน้านี้เขาเคยทอนมาแล้วหลายเถื่อนอะไรทุกคนเนาะเพว่าจะเป็นผ่านทางโทรศัพท์ผ่านทางอ่าโซล่าฮาสิทอนเขาอ่าโทรศัพท์เนาะทุกคนเะนาะนะี่เนาะ ถอนเขา่าโทรศัพท์แต่ต้นนี้เนะาะฮาวิมาสอนวิธีการถอนเข่าบิตคอยนะ่ะทุกคนเนาะอันเพราะว่าเพื่อนเปิดให้ถอนได้แลนะ้วเนาะเพย์พาลก็มีเนาะแต่ฮายังไม่เคยถอนผ่านเพย์พาลเลยกันเนาะอันนี้ฮาวิมาถอ,อนเข่าบิตคอยนะ่ะทุกคนเนาะก่อนอื่นมดเนาะทุกคนเนนะาะกกทุคไปทีไปทีอันนี้เลยเนาะทุกคนเนาะ ก่อนอื่นหมดคือให้ทุกคนไปเพิ่มตัวนี้ก่อนเด้อทุกคนเด้อไปเพิ่มบัญชีตัวนี้ก่อนเด้อบิตคอยของทุกคนนี่เนาะอ่าถ้าถามว่าบางคนสิฮู้บางคนสิบ่ฮู้เนาะบิตคอยเนาะออ่่าาตัวนี้เนาะตัวนี้เนาะเฮาเพิ่มแล้วเนาะทุกคนเนาะเฮาได้เพิ่มไปแล้วเนาะทุกคนเนาะสำหรับไพ่ที่ยังบ่มีบัญชีเนาะให้ให้ไปดาวน์โหลด เอาแอปแอปนี้เด้อทุกคนเด้อแอปนี้เนาะบิดคลิปนี่เนาะบิดคลิปนี่เนาะทุกคนเนาะเดี 50, 50, 50, 50๋ยวห้าสิบห้าสิบห้าสีบโพสลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะทุกคนเนาะเข้าไปดาวน์โหลดเลยเนาะท้ายที่ยังบ่มีเนาะบัญชี Bitcoin, Bitcoin, บิดคลอยบิดคลิปนี่เนาะบิดคลิปบ่กบิดคลิปบ่กเขาเอิ่อหนะนะโอเคเพราะว่าบิดคลิปนี่เนาะทุกคนเนาะ เราสามารถถอนเข้าบัญชีลาเขาได้เนาะเฮาสมมุติว่าเอาโอนเข้าบัญชีนี้แม่นบ่ทุกคนเนาะเอาโอนเข้าเอาโอนเข้าบิดคลิกนี่เนาะนี่เนาะบิดคลิกบิดคลิกนี่เนาะบิดคลิกนี่เนาะนี่เนาะเอาโอนเข้าตัวนี้แะไรบ้างนี้เอาโอนเข้าตัวนี้แะไรบ้างนี้ถ้าเฮามีเงินเพียงพอเนาะอยู่ในบัญชีบิดคลิกนี่เนาะเฮาสามารถโอนเฮาสามารถถอนเข้าบัญชี บัญชีธนาคารของเราได้เลยเนาะโดยตรงเนาะแต่ต้องเป็นบัญชีธนาคาร yespay gdb ฮะนนะทุกคนเป็นยังไงก็คือ yespay เนะี GDP, นะ่า gdb เนีลยเนาะแต่ต้องเพิ่มบัญชีธนาคารตัวนั้นเนาะรองรับบัญชีธนาคาร yespay เนาะทุกคนเนาะธนาคาร gdb ฮะนะทุกคนเนาะ gdb ก็คือธนาคารห่วบาธนาฮะนะทุกคนเนาะสามารถถอนเข่าโดยตรงเลยเนาะอันนี้เนาะคือ อันนี้เ้ามมาตัวนี้ก่อนเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสับส้นเนาะอันนี้เ้ามมาซ้อนวิธีการถอนผ่านตัวนี้ก่อนเนาะอันนี้ขอยตั้งคือเอามาพอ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 หาได้บัญชีบิดคลิกมาแล้วเนาะเ้าก็ไปเอาทีอ่าเดี๋ยวขอยสิสซ้อนดอกวิธีการไปเอาเนาะลิบหน้าก่อนเนาะตอนนี้เ้ามาถอนก่อนเนาะเดี๋ยวสับส้นกันเนาะทุกคนเนาะอันนี้เพิ่มแล้วผลการอนุมัติแล้วเนาะนี่ห้าก็ส uhh <You guy. S 1> ิมาถอนเลยเนาะ กดเข้าไปพอเพื่อนอนุมัติแล้วเรียบร้อยฮะก,กดเลื่อนเนะาะฮัสิทอนตัวใดฮัสิทอนผ่านผ่านเบอร์โทรฮาก็กดเบอร์โทรฮัสิทอนผ่านบิตคอยฮาก็กดบิตคอยเนะาะฮากดบิตคอยเนาะกดเข้าไปเนาะกดแล้วก็กดถัดไปเลยทุกคนเนาะกดถัดไปเนาะมาเริ่มกันเลยทุกคนเอ้ยทบทวนเฮ็ดนั่นได้ปะนี่ คือบ่กขึ้นใน,นอ่าวบันทบทวนเงินออกคือบ่ออกเห็นอะไรบันเพิ่นคือบ่กหายหาทบทวนบันอา้ได้แน้วันอ๋อเพิ่นให้เป็นเงินบาทเลยว่าเงินอันนี้ <Zahlen stuffed> ็นคือพอไปบ้านเป็นคือพอหายหาไปบ้านเป็นพยานทุกคนเฮาลองปิดวิดีโอตัวนี้ก่อนเนาะมันเป็นพยางรู้ว่าเป็นเฮาลาบันทึกว่ะเนาะกับพวกเกี่ยวเนาะทุกคนเนาะเป็นพยานเนาะเขาคือทอนบอ,อกซะบ้านเพิ่นคือวพอหายทบทวนทบทวนเนี่ยังมันต้องการเรียนรูร้เพิ่มเติมกับบิตคีบิตคอย มันจิแมนอยู่บ่ะแต่แดงว่าหาสิทอนประตินี่เป็นชาวอังกฤษว่ะชาวอังกฤษก็บออกอีกู่ว่ะตายแท้ๆทะๆอตายแทๆ้ๆท้ลองกดใหม่ทุกคนเพิ่มบัญชีเงินภายนอกกดตัดไป คือว่าทบทวนทบทวนคือว่าหายทบทวนอ๋อลองกดเบิ่ง <c oughs> ตัวอ๋อเจ็ดโอเคได้แล้วทุกคนได้แล้วเงินฮาสิเขาอยู่บ่ออันนี้ว่าอู้ยอตาแลกเปลี่ยนสามสิบหกเลบอทุกคนปัดปัดขึ้นด้านข้างปัดขวาเพื่อยืนยัน โอ้แบบนี้วะโอเคเฮากระสิเรือประมาณร้อยเจ็ดสิบนี่มึ้งอนนี้ร้อยหกสิบกว่าเฮาถาเบิ่งเนาะว่ะ,ะมันเงินหาสิขึ้นบ่เนาะทุกคนเนะาะอัตราแลกเปลี่ยนจำนวนเงินคือบาจังสรรบาดเสร็จสินหักไปเบิง่งเนาะ รอกําลังกําลังรอดําเนินการสิเป็นจังได๋ทุกคนสิเป็นจังไดเฮาท่าเบิ่งกันเนาะพุ่นว่าเงินเฮาสิเข้าบ่เนาะถ้าเข้าก็เย้เฮาท่สํเร็จแล้วติ๊งติ๊งน่ะจักนาทีเนาะจังสิเข้าหรือว่าสิรอเป็นวันบ่เพิ่นคือบ่บอกเาเนาะว่าจักนาทีเงินสิเข้านี่เนาะอันนี้ตัวนี้เฮาเฮ็ดงานให้เพิ่นเนาะเพิ่นก็ให้5บาท1บาท1บาท9บาท9บาทเนาะ เอาไปถ่ายหิ่นกายลายแน่เนาะทุกคนเนาะนี่เนะาะถ้าเบิ่งเนาะตอนที่ข่อยถอนเข่าบัญชีใส่เขา่าเข่าเบอร์โทรเนาะสามร้อยก็าบาทพอได้ทุกคนเห็ดกับแอปนี่ก็ได้ร้ายเติบได้ทุกคนเข่าเราผพันกลัวหรือมั้งขนาดขบบ่ค่อยเห็ดนี่ตอนนี้คอยสามร้อยหาซิปคอยถอนเข่าอ่าเบอร์โทรข่อยเนาะสามร้อยหาซิปถอ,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 อนเงินตัวน,นี้หกซิปนี่ ตัวนี้หนึ่งร้อยนี่วัดธนร้ายเจ้าวะตัวนี้ตัวนี้17บเจพันกีบนี่เนาะเทร้ายเจ้าว่ะจะข่อยเหตุมานตัวนี้3ามสิบพันกีบตัวนี้หาสิบเอ็พันกีบข่อยเหตุมานในลายเทื่ออะไรได้เป็นเป็นจะเป็นธรปีเจ้าว่ะขอยเหตุตั้งแต่ปีสองพันเศร้านีตัวนี้สีบาทนี่ 51, อตนนนนอตต 2, นตน,น,นี้แต่สองพันเศร้านนี่เดือนสองนี่เนาะ คอยบุกคอยเหตุอันอนึงเธอกระท้อนกันติดตั้งน้องเธอกแบบขี่ขานเนี่นทุกคนเนาะนี่อนอนสองพันสองพันเาสองนี่สองพันเจาสองสองพันเาสองจนหอดสองพันเาสามคอยคอยหลินแอปนี่ฮยคอยใส่แอปนี่ฮะเนาะทุกคนเนาะโอเคทุกคนเอากระด็นแต่รอเวลาว่าเพิ่นจีหายเฮาตอนจกักมอมโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้เพิ่นว่า เงินห้าเข่าอลไรเนาะทุกคนเนาะเพื่อนว่าเงินห้าเข่าอลไรเนาะทุกคนเนาะเพื่อนว่าถอนได้อลไรเนาะเพื่อนว่าว่าเาถอนได้อลไรเนาะตอนนี้ก็คือถอนเงินจากบิตบิตคอย btc เนี่เนาะทุกคนเนาะเพื่อนว่าเงินห้าวถอนเข่าได้อลไรได้ทุกคนเพื่อนคือบอกว่าสำเร็จบอกสำเร็จห้าในห้าสิบเปอร์เซ็นต์ใน บิดคอยบิดคับของเฮาเนาะว่าเงินเฮาเข้าแทนะหรือบ่อนอนคนเนาะิ่างเงาฉลองปิดแอปนี่ไปลองเบิ่งทุกคนิ่งเงาฉีลองปิดแอปมาไปน้อเข้าใหม่เป็นคือ่บอกว่า,วาทอนสำเร็จว่าสำเร็จนะทุกคนเป็นคือบอกแต่ว่าเออ ถอนเข้าแบบนี้เนาะฮะนั่นนี้ก็เหลือเงิน่ำหนี้เนาะถอนจากบิตคอย BTC นี่เนาะทุกคนเนาะเป็นว่าเงินเฮาเข้าเลยได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เด้อไปนี่ทุกคนเด้อห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในตัวนี่บิตชีฟนี่ฮะกี่นี่ครับเฮาเข้าแอปนี่บ่ได้เพอเขามีทุกอะไทราบช่องเครื่องนะทุกคนเฮาสิลองเข้าผ่านทางอีเ,เมลลองเบิ่งเนาะทุกคนเนาะแปบ๊บนึงเด้อทุกคนเด้อห้าสิพามาเซ็กิ่งเด้อ แอบหนึ่งเนาะโอ้เด่นเด่ทุกคนนี่เนาะประสบความสำเร็จการถอนเนาะแต่ว่าเฮาสิเขาไปเบิ่งในบิตคอยเฮา btc เฮาเฮาถอนไปแล้วได้ทุกคนแต่เฮาเข้าไปตอนนีมน้มันหนามันเด้งแอบปบมันเด้งโอเคเนาะคลิปหน้าเฮาสิพามาเบิ่งกันเนาะทุกคนแต่ว่าถอนถอนจากแอปนี้สำเร็จแล้หละคนเนาะ นี่เนาะสำเร็จแล้วเนาะสองร้อยสองร้อยเจ็ดบาทน่ะทุกคนเนาะสำเร็จการถอนแล้วเนาะเนาะวิดีโอหนาเนาะฮาสิพามาเบิงแอปอ่อ b บิตคอย BTC ของเฮาเนะว่าเงินฮาสิเขาเทไรน่ะทุกคนเนาะฝากเป็นคลิปหนาก็แล้วกันนะทุกคนเนาะโอเคเนาะกั อย่างไรก็ตามเนาะปกกดหลค์ก็ซักหลก็ติดตามเดินคนเด้อสบายดี